ผมอยากจะรณรงค์นะครับ เชิญชวนทุกคนมาเชียร์พระรองกันดีกว่าครับ มาเป็นกำลังใจให้กับโอชิคุงกันดีกว่าครับ จากอนิเมะเรื่อง yubisakitorenren ร้อยเรียงรักจากหัวใจ เนี่ยคุณดูสิ คุณดูความอ่อนโยนของเขาที่มีให้ต่อยุกิจังสิครับ โอ้โห คอยเฝ้ามอง คอยเป็นห่วงอยู่เสมอ ใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ โอเค ถึงแม้คำพูดคำจาของเขาจะดูถากถางไม่สุภาพก็เถอะ แต่ผมคิดว่านั่นเป็นภาพลักษณ์ภายนอก เป็นฟอร์มที่แกมี ก็รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กอะด้วยความที่เป็นเพื่อนวัยเด็กด้วยไง แอบรักเขาข้างเดียว จะให้เข้าหาแบบจีบเลยหวานๆเลย มันก็ดูแปลกๆปะพี่แกคงจะไม่รู้วิธีการแสดงความรักแบบอื่นด้วยแหละ ถึงอย่างนั้นยูกิจังก็มองออกใช่ไหมล่ะ ผ่านภาษามือที่สื่อออกมา ว่ามันดูอ่อนโยนมากเลย ใช่ไหมล่ะ คุณดูความโหดของภาษามือตรงนี้สิครับ โอ้โหแอนิเมชันโหดมาก เป็นบทสนทนาที่ไม่ต้องใช้ปากพูด แต่ก็ดูมี Impact มากเลย ว่าไหมครับ ฉากนี้น่ารักดีนะครับ ผมวนดูตั้งหลายรอบ ที่ยูกิจังแกออกไปหาผู้ตอนกลางค่ำกลางคืนเนี่ย และตาโอชิเนี่ยมาเจอพอดี ก็ตักเตือนนางไปหนึ่งกระบวน ว่าทำไมทำแบบนี้มันดูไม่งามเลยนะระวังตัวเอาไว้หน่อยเถอะหึงแล้วครับ ดูออก ก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักระหว่างนางเอกกับพระรองนะครับผม แต่มองอีกมุมมันก็น่าเศร้านะครับ ได้ชื่อว่าพระรองแล้วเนี่ย มันก็ไม่ใช่บทที่จะสมหวังกับนางเอกหรอก ก็ดูนางสิครับ หลงผู้ที่เพิ่งรู้จักกันครั้งแรกสักขนาดนั้น แบบเป็นรักแรกพบไงอะไรอย่างนี้ โอ้โห คงโงหัวไม่ขึ้นแล้วล่ะครับ ดูทรง ก็เรียกได้ว่าครบสูตรนะครับ ทั้งเพื่อนวัยเด็ก ทั้งพระรอง แต่ถึงอย่างไรผมก็จะเป็นกำลังใจให้กับโออิชิคุงต่อไปครับ พระรองคนนี้ ผมชอบในความพยายามของเขา ชอบในความที่เป็นคนอ่อนโยน ช่างเป็นห่วงเป็นใย ใส่ใจในทุกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆต่อนางเอก ถึงแม้จะต้องแอบรักเขาข้างเดียว สู้ต่อไปครับ โออิชิคุง ผมเชียร์อยู่ แม้จะต้องเจ็บปวด เราก็จะเจ็บปวดไปด้วยกัน กับแต่ละตอนใน OP ที่เราจะต้องทนเห็นตันนี่ฉวยโอกาสจูบยูกิจังในทุกๆตอนก็ตาม คุณดูดิ ผู้ชายอะไรอ่ะ กับผู้หญิงที่เพิ่งเจอกันครั้งแรกอ่ะ คุณไปลูบหัว แตะอังคุกคามเขาแล้วอ่ะ มันใช่เหรอครับผม แล้วทำแบบนี้ทุกครั้งที่มีโอกาส เฮ้ย ให้เกียรติเขาหน่อยสิเพิ่งรู้จักกันนะ แล้วก็ขี้แอคชะมัดครับ เห็นแล้วอยากจะซัดหน้าให้ เพราะงี้นะครับ ทุกคนมาอวยพระรองกันเถอะ มาเป็นกำลังใจให้กับโออิชิคงกันเถอะครับ